วันนี้ก็ได้ไปเที่ยวงานรับบัวนะครับ ที่ วัดหลวงพ่อโตนะครับหนึ่งเดียวในโลกและมีที่เดียวในโลกนะครับ คือ จังหวัดสมุทรปราการอำเภอบางพลีในนะครับวัดหลวงพ่อโตนะครับ ใครสนใจก็ไปเที่ยวได้นะครับ งานถึงวันที่ แปดนะครับ เขาจะโยนบัววันที่หกตอนเช้านะครับ ถ้าใครไปได้ก็ไปได้ครับ ถ้าใครไม่ได้ทำงานวันจันทร์นะครับ ผมไปก็เจอเขาแข่งเรือเป็นเรือพายนะครับ และได้และได้ดูเขามอบรางวัลด้วยนะครับ และก็ไปขอพร หลวงพ่อโตนะครับ เป็นสิริมงคลให้กับชีวิตนะครับ ให้ชีวิต ก้าวหน้ามีเงินมีทองไหลมานะครับ และให้ พ้นจากโรคภัยที่เป็นอยู่นะครับ แล้วผมก็ได้เดินดูของขายเยอะแยะมากมายนะครับ แต่วันนี้คนเยอะจริง ๆนะครับ วันอาทิตย์ ก็เดินเบียดกันไม่รู้จะเดินยังไงของขายเยอะผมจนผมไม่รู้จะเลือกซื้ออะไร ของขายเยอะแยะ คนก็เดินเบียดกันเหงื่อก็ออก ก็ ก็มีความสุขแบบหนึ่ง แต่ก็ มันก็ร้อนนะครับ ผมก็ได้ติดไม้ติดมือมาบ้างนะครับ ของรักที่ผมชอบผมก็ซื้อมากิน แล้วก็ปลาหมึกย่างนิดหน่อยนะครับ ไส้กรอกนี่ครับ แต่ ก็ไม่รู้จะไปซื้ออะไรครับ มัน เลือกไม่ถูกนะครับของเยอะใครสนใจก็ไปเที่ยวได้ครับ มาทักทายนะครับ บ๊ายบายครับ